สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับมีของแปลกๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นนะครับนี่เขาเขียนไว้ Cyber Power นะครับน่าจะเป็นยี่ห้อรุ่นนะครับ ซี พี เอส หกร้อย อี นะครับตัวหกร้อยก็น่าจะเป็นกำลังวัตต์นะครับตัวนี้เคยซ่อมไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะครับนานจนจำไม่ได้นะ ตัวนี้ output ออกมาเป็น pure sine wave นะครับเป็นระบบหม้อแปลงนะครับสิบสองโวลต์นะครับ max หกสิบ แอมป์ เอ ซี input ด้วยเพราะฉะนั้นมีระบบ เอ ที เอส ด้านในสลับไฟอัตโนมัตินะครับ มีหน้าจอด้วยตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันนะครับเจ้าของเครื่องนี่มีจดหมายน้อยมาด้วยอาการนะครับมีควันขึ้นหน้าจอขึ้น เอฟ สิบสอง เอ้ย เอฟ สอง นะเดี๋ยวผมจะยังไม่สนหน้าจอ เอฟ สอง นะว่ามันคืออะไรเดี๋ยวควันขึ้นก็ต้องมีอะไรช็อตแน่ๆนะครับแบบนี้ดีมากเลยนะส่งเครื่องมาซ่อมแล้วมีจดหมายน้อยแบบนี้มาด้วยนะครับควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับสำหรับลูกค้าที่ส่งเครื่องมานะเรามาดูไส้ในกันเลยนะผมได้ถอดน็อตเตรียมไว้แล้วนะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เป็นหม้อแปลงนะครับ ดูสายหม้อแปลงนะครับนี่เห็นไหมเข้า สายนี้เป็นสาย feedback นะครับเข้าสองเส้นนะครับเป็นระบบ เข้ามาเป็น เขาเรียกอะไรเป็นพันนะครับเป็น pulse width mod ก็คือเข้ามาออกปุ๊บก็จะกลายเป็น อะไร pure sine wave นะครับนี่ทีนี้เรามาดูวงจรกันนะ นี่เห็นไหมครับวงจรก็ตัวเล็กๆนะแต่วงจรถือว่าแน่นมากนะครับเดาว่าราคา ก็ไม่น่าจะถูกตังเลยนะน่าจะแพงเลยทีเดียวตัวนี้ถ้าเทียบกับสเปคแล้วหกร้อยวัตต์ตัวนี้น่าจะ น่าจะมีหลายพันบาทนะครับน่าจะ น่าจะ สองถึงสามพัน บาทได้ตัวนี้แต่ผมไม่แน่ใจราคานะบอร์ดก็ค่อนข้างที่จะละเอียดยิบเลยแน่นมากสำหรับตัวชิปต่างๆนะครับส่วนนะครับตระกูล Power MOSFET ก็นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ชุดนะครับชุดละสองตัวก็ รวมกันแล้วก็ MOSFET แปดตัวนะครับขับหม้อแปลงหกร้อยวัตต์ถ้าทำวงจรมาดี MOSFET แค่นี้ก็เอาอยู่นะครับ นะก่อนอื่นก่อนที่จะรื้อก็ผมได้ถ่ายรูปไปแล้วนะครับเพราะว่านี่ heatsink แต่ละตัวก็นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่เหมือนกันเลยก็ต้องถ่ายรูปไว้ก่อนว่าเจ้า heatsink ตัวไหนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับไม่งั้นถอดออกมาเดี๋ยวลืมนะครับรวมถึงสายเชื่อมต่อต่างๆด้วยนะครับนะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาซ่อมให้ชมกันว่ามันเป็นอะไรเสียจุดไหนบ้างนะครับก็คงจะไม่ได้ยากเย็นมากมายอะไรก็เหมือน Inverter หม้อแปลงรุ่นอื่นๆทั่วไปนะครับก็มีภาคได นะครับแล้วก็ชุดขับหม้อแปลงก็คือชุด MOSFET นะครับเราก็ถ้า MOSFET ช็อตอาการนี้ MOSFET ช็อตอยู่แล้วครับผมดูแล้วนะ MOSFET มีรอยแตกนะครับรอยแตกรอยระเบิดมานะครับ ควันที่ลูกค้าแจ้งก็น่าจะมาจาก MOSFET นี่แหละนะครับถ้า MOSFET ช็อต นะครับเราก็ต้องถอดอุปกรณ์ที่ช็อตออกทุกตัวก่อนนะครับแล้วก็ไล่เช็คนะครับภาคไดนะครับว่าภาคไดพร้อมที่จะทำงานไหมนะครับถ้ายังไม่พร้อมที่จะทำงานเราก็ต้องแก้ภาคไดก่อนนะครับ MOSFET จะไว้เป็นตัวหลังสุดนะครับนะไม่ต้องรีบร้อนนะครับได้ใส่อยู่แล้ว MOSFET ไม่ต้องรีบร้อนใส่ จะใส่ในขั้นตอนท้ายสุดนะเราต้องเคลียร์ภาคไดก่อนนะครับให้สัญญาณออกมาก่อนพร้อมที่จะขับ MOSFET เราก็ถึงใส่ MOSFET นะครับ อ่านะครับตอนนี้ผมก็ได้ถอดบอร์ดออกมาแล้วนะทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะก็ MOSFET นะครับถอดออกนะมันมีแค่แปดตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นถอดออกให้หมดเลยนะครับ อ่าที่จริงเราจะถอดเฉพาะตัวที่มันช็อตก็ได้นะแต่มันทำงานยากนะครับนี่มันซอกซอยเยอะแยะเลยนะครับผมก็จะถอดออกทั้งหมดแปดตัวนะครับแค่แปดตัวเองแล้วก็ไล่เช็คนะครับภาคไดให้หมดนะครับว่ามีตัวไหน พร้อมที่จะทำงานนะครับแล้วก็มีตัวไหนที่ไม่พร้อมที่จะทำงานตัวที่ไม่พร้อมที่จะทำงานเราก็แก้ไขซะนะครับโดยนะครับมันก็อุปกรณ์ทั่วไปเหมือน เครื่องอื่นๆนะครับก็มีอาขา มี มี อานะมีอาขา gate นะครับอาขา gate Zener อะไรพวกนี้นะครับเราก็ต้อง เราต้องเช็คพวกนี้ให้ดีนะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดพวกนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ไล่ตรวจสอบจุดที่มีปัญหานะครับ อ่านะครับตอนนี้ผมถอด บอร์ดออกมาแล้วถอด MOSFET ตัวที่ช็อตนะครับรวมถึงตัวที่ยังไม่ช็อตออกแล้วนะครับ นะเท่าที่เช็คเบื้องต้นนะครับมีทั้งตัวดีและก็ตัวที่ช็อตนะครับทีนี้เรามาดูภาคไดกันนะ เห็นได้ว่านะครับนี่ตัวนี้ไม่ใช่ใหม่ซิงซิงนะครับมีรอยซ่อมมาแล้วนี่เห็นไหม นะครับมีรอยเปลี่ยนอารมณ์อะไรมาแล้วเรียบร้อยนะรอยบัตรกีนะครับ อะไรอาชิปซีเนอร์ก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้มี ก็ยังไม่ถือว่าเละมากนะไม่ได้เละอะไรมากนะครับก็ช่างก็มีฝีมืออยู่นะครับ ทีนี้อ่ะด้านใต้ผมยังไม่ทำความสะอาดนะแต่ทีนี้นะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่านี่เขาใส่มานะ ใส่ MOSFET มาคนละเบอร์นะครับนะของเดิมนะครับเป็นเบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะครับนี่แปดสามหนึ่งสี่นะครับตัวนี้ก็ราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบแอมป์ นะครับแปดร้อยแปดสิบแอมป์สามสิบโวลต์ไม่เกินสี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้ อ่าอีกตัวหนึ่งลูกค้าใส่อ่าช่างคนก่อนใส่มาหรือเปล่านะครับ ซี เอส หนึ่งห้าศูนย์ทับศูนย์สาม ตัวนี้เดาว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์สามสิบโวลต์นะครับ นะ มันคนละเบอร์กันนะครับใส่รวมกันมาที่จริงถามว่าทำได้ไหมมันมันก็ทำได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำนะครับใส่เบอร์เดียวกันดีกว่านะเพราะว่ามันทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเบอร์นี้ผมไม่มีนะแปด แปดสามหนึ่งสี่ผมไม่มีแต่ผมก็จะใส่ตระกูลเดียวกันเป็น ไอ อาร์ เอฟ แต่แรงกว่านะครับสี่สเปคสี่สิบโวลต์สองร้อยแอมป์นะครับผมจะใส่ให้ใหม่ทั้งแปดตัวเลยนะครับเนื่องจากว่าของเดิมมันใส่มาคนละเบอร์นะครับแล้วก็เบอร์เดิม ที่มากับเครื่องเบอร์นี้นะครับเป็นเบอร์เก่าแล้วผมไม่มีนะครับผมก็จะใส่สเปคที่สูงกว่านะครับสี่สิบโวลต์สองร้อยแอมป์เข้าไปเครื่องก็จะได้ทนทานกว่าเดิมนะครับนี่นะสเปคเก่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าๆนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่แหละนะแต่ผมจะใส่สเปคสองร้อยแอมป์เข้าไปนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวก็ขออนุญาตแก้ไขภาคไดก่อนนะครับแล้วจะมาทดสอบวัดสัญญาณให้ดูนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวใช้สายวัดนะครับนี่ฝั่งหนึ่งจิ้ม อ่าขาจิ้มขาบางคนนะครับถามว่าเราจะวัดสัญญาณเราจะวัดยังไงวัดขาไหนเทียบกับกาวตรงไหนนะครับก็ไม่ต้องไปหาเทียบกาวอะไรให้มันยุ่งยากนะครับกาวมันก็อยู่ขาสามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเวลาที่เราวัดสัญญาณพันต่างๆที่ ไอ จี บี ที ก็แล้วแต่หรือ MOSFET นะครับเราใช้สายวัดสัญญาณจิ้มขาหนึ่งกับขาสามของ MOSFET ตัวนั้นๆได้เลยนะครับ ทีนี้พอจิ้มแล้วนะทีนี้ ตอนนี้นะครับผมป้อนไฟเข้าเครื่องที่สิบสองโวลต์เรียบร้อยทีนี้จะเปิดเครื่องนะครับตัวนี้ ต้องต่อแพรหน้าจอเพราะว่าสวิตช์มันอยู่ที่ แพรหน้าจอนะครับ ทีนี้เปิดเครื่องปุ๊บ เรามาดูสัญญาณกันนะครับ นี่เห็นไหม นะครับมันจะออกมาแวบเดียวนะครับ มันออกมาแวบเดียวแล้วมันก็ตัดไปนะครับนะเพราะว่าถ้าลักษณะนี้ก็คือยังไม่เจอสัญญาณ feedback นะครับสัญญาณออกมาแล้วเตรียมทำงานพร้อมทำงานแล้วนะครับชุดนี้นะครับสัญญาณจะไม่ได้ออกมาต่อเนื่องนะนะครับมันจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้นะครับชุดแรกวัดเสร็จนะครับเราก็วัดชุดต่อมานะ โอเคทีนี้เปิดเครื่องวัดสัญญาณ ปุ๊บ นี่เห็นไหม นะครับ นี่ นะ ถ้าสัญญาณมีออกมาแบบนี้เหมือนกันนะครับก็แสดงว่าพร้อมที่จะทำงานนะครับทีนี้ฝั่งนี้ล่ะนะครับ มาดูฝั่งนี้กันมีสัญญาณออก ปกติไหม นี่นะครับจับขาหนึ่งขาสามได้เลยนะ ทีนี้เปิดเครื่อง นี่เห็นไหมครับ นี่ นะสัญญาณฝั่งนี้จะเป็นอ่า High Frequency ความถี่สูงนะครับสรุปนะครับ สรุปสัญญาณออกมาครบอ่าเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับ อ่าสัญญาณออกมาครบทุกตัวทุกช่องนะครับพร้อมที่จะใส่ MOSFET เข้าไปนะทีนี้บางคนบอกว่าถ้าไม่มี scope ล่ะจะทำยังไงนะครับบางคนใช้มิเตอร์วัดเป็น ดี ซี วัดเป็น เอ ซี ก็ได้นะครับแต่ผม มี scope ผมก็เลยใช้แต่ scope นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ใช้มิเตอร์วัดให้ชมกันเพราะเดี๋ยวกลัวจะให้ข้อมูลผิดนะครับเพราะมิเตอร์ผมก็ไม่แม่นเหมือนกันว่ามันควรที่จะออกมากี่โวลต์นะครับคร่าวๆก็น่าจะประมาณ ห้าถึงแปด โวลต์ไม่เกินนี้นะครับ สำหรับสัญญาณพันนะแต่ถ้าผมเห็นแค่แรงดันแล้วมันไม่เกิดความสบายใจถ้าเห็นเป็นรูปสัญญาณพันอันนี้สบายใจเลยนะครับสามารถใส่ MOSFET กลับเข้าไปได้นะครับแต่ถ้ามีแค่มิเตอร์วัดกลับเข้าไปเราอาจจะต้องลุ้นหน่อยว่าใส่ MOSFET เข้าไปแล้ว มันจะทำงานได้ไหมนะครับถ้าเกิดไม่มี scope มันก็อาจจะมันทำได้นะครับไม่มี scope ก็ทำได้นะแต่มันอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงแล้วก็ใช้มิเตอร์ต้องช่ำชองนิดนึงนะครับว่าโวลต์ออกมาเท่าไหร่ถึงจะถือว่าปกตินะครับบางทีมีโวลต์ออกมารูปคลื่นผิดแปลกประหลาดก็ MOSFET ก็ร้อนได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะซ่อม Inverter เป็นอาชีพจริงๆก็หา scope มาสักเครื่องนะครับเดี๋ยวนี้มือสองนะครับไม่ไม่ถึง สี่พัน ก็มีนะครับ พัน สองพัน บาทนะครับ สองพัน กว่าบาท สามพัน อะไรประมาณนี้ก็หามาใช้กันซะนะครับจะได้ง่ายต่อการตรวจเช็คนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ MOSFET กลับเข้าไปให้ครบทุกตัวนะครับแล้วก็มาวัดสัญญาณรวมอีกทีนะครับว่ามันพร้อมที่จะขับหม้อแปลงหรือเปล่านะครับ อ่านะครับตอนนี้ผมก็ประกอบนะครับชุด MOSFET กลับไปที่บอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาวัดสัญญาณกันนะครับตรงขั้วต่อหม้อแปลงก็คือจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ เราจะก่อนที่จะต่อเข้าหม้อแปลงเราก็ต้องมาวัดกันก่อนนะครับว่ามันมีสัญญาณออกมาพร้อมที่จะใช้งานหรือเปล่านะครับพร้อมที่จะขับหม้อแปลงหรือเปล่านะโอเคทีนี้เมื่อต่อแล้วป้อนไฟเข้าเครื่อง สิบสอง โวลต์นะครับทีนี้เปิดเครื่องเลยนะ เราจะมาดูสัญญาณกันนะครับ เปิดเครื่องนะครับอ่ะปึ๊บ นะโอเค นี่เห็นไหมครับอ่าดูอีกทีนะเดี๋ยวผมจะพอสสัญญาณไว้ อ่าเดี๋ยว นี่โอเค ร้องยาวแล้วนะครับเมื่อมันอ่า บูตสัญญาณขึ้นมา สองสาม รอบถ้ามันไม่มีสัญญาณ feedback กลับไปที่บอร์ด เครื่องจะตัดการทำงานทันทีแล้วก็จะร้องยาวตีดขึ้นอ่าศูนย์สองนะครับก็คือที่ลูกค้าแจ้งมานะ โอเคทีนี้นะเห็นไหมนะครับสัญญาณพันแบบนี้นะครับรูปคลื่นสลับฟันปะฟันปลากันแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างในบีบอัดไปด้วยความถี่สูงแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่านะครับพร้อมที่จะทำงานแล้วนะ เห็นไหมนะครับเรายังไม่ต้องไปสนใจความถี่อะไรมันนะครับเนื่องจากว่ามันยังต่อไม่เต็มระบบนะขอแค่ว่าถ้ามันออกมาลักษณะนี้นะครับเท่าที่เคยทำมาถ้ามันออกมาลักษณะนี้แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ นะพร้อมใช้งาน ทันทีนะครับต่อเข้าหม้อแปลงนะครับต่อเข้าหม้อแปลงได้เลยทีนี้นะครับถ้าถึงขั้นตอนนี้ก็ ประกอบเข้าหม้อแปลงได้เลยเข้าเครื่องได้เลยถ้านะครับหม้อแปลงไม่ช็อตก็ใช้งานได้แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อประกอบเสร็จเราก็ต้องมา test มา test ด้วยไฟกระแสต่ำกันอีกทีนึงนะครับว่าจะผ่านไหมนะครับถ้า test แล้วนะครับทุกอย่างสมบูรณ์แบบไม่มีปัญหามันก็ทำงานได้มี pure sine wave ออกมานะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตจัดการประกอบกับ เข้าไปที่เดิมนะครับแล้ว มาถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านะครับทีนี้นะ เมื่อผมประกอบทุกอย่างกลับเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมทำการทดสอบนะครับปรากฏว่านะครับงานเข้านะครับ งานเข้ายังไงนะครับซ่อมบอร์ดเสร็จทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับต่อสายหม้อแปลงกลับเข้าไปปรากฏว่าเปิดเครื่องใช้งานไม่ได้นะครับเครื่องไม่อ่าบูตขึ้นมานะครับ ก็เลยนะครับมาเช็คหม้อแปลงอีกทีหนึ่งปรากฏว่านี่เห็นไหม อ่า มีพลาสติกตรงนี้เปื่อยละลายออกมาเลยนะครับอีกด้านหนึ่งด้วยนะ นี่ด้านนี้เป็นคราบไหม้ดำๆมาเลยนะครับสรุปนะครับเครื่องนี้หม้อแปลงช็อตด้วยนะครับ หม้อแปลงน่าจะช็อตก่อนแล้วทำให้สาเหตุเป็นบอร์ดทำให้บอร์ดพังนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับถ้าหม้อแปลงไหม้นะครับเครื่องนี้ตัวเล็กๆเองนะครับถ้าหม้อแปลงไหม้แบบนี้ก็ ซ่อมไม่คุ้มนะครับนะก็ซึ่งหม้อแปลง หม้อแปลงมันก็ต้องเอาไปพันใหม่นะถ้าจะซ่อมจริงๆหรือเปลี่ยนลูกใหม่ไปเลยนะครับซึ่งเครื่อง แค่หกร้อย วี เอ ซึ่งก็นี่สเปคเขาเขียนไว้ประมาณสี่ร้อยยี่สิบวัตต์ก็คงจะไม่คุ้มนะครับก็ ก็กลายเป็นว่าเครื่องนี้นะครับซ่อมฟรีนะครับซ่อมไปซะเยอะอธิบายไปซะเยอะเลยนะครับแต่พลาดเองที่ไม่ทันเช็คหม้อแปลงก่อนนะ นะช่างพลาดเองเต็มๆเลยลูกนี้นะครับโทษใครไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยววิธีเช็คนะครับว่าเราจะรู้ได้ไงว่าหม้อแปลงช็อตจริงๆนะครับเห็นแค่รอยไหม้เห็นแค่รอยความร้อนแค่นี้นะครับจะรู้ได้ยังไงนะครับ คือเราก็ป้อนนะครับไฟ เอ ซี นะครับชุดนี้เป็นไฟขาออกของหม้อแปลงนะครับขด สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมก็จะป้อนไฟ เอ ซี ย้อนสอนนะครับ สวนเข้าไปนะครับโดยนะครับผ่านชุดไฟผ่านนะครับชุดนั้นนะครับ มันจะผ่านหลอดไฟขนาดสองร้อยวัตต์นะครับนะปลั๊กนี้นะครับ เป็นชุดไฟผ่านผมนะครับอ่า อ่าทีนี้ผมจะเสียบเข้าไปนี่เห็นไหม อ่า นี่เห็นไหมหลอดสว่างโล่เลยนะครับนะเสียบเข้าย้อนสอนเข้าไปทางเอาพุตของหม้อแปลงแบบนี้นะครับถ้าหม้อแปลงปกตินะครับถ้าหม้อแปลงสภาพปกติไม่ช็อตนะครับหลอดไฟผ่านเราจะไม่สว่างหรือสว่างก็สว่างน้อยมากนะครับแต่อันนี้คือสว่างแบบเต็มที่เลยนะครับเอาพุตตรงนี้ก็ไม่มีไฟด้วยนะครับเพราะว่าเออเพราะว่ามันช็อตรอบอยู่นะครับหม้อแปลงไหม้นะ แต่ถ้าหม้อแปลงปกตินะครับหลอดไฟผ่านจะไม่สว่างแล้วฝั่งเอาเออฝั่ง Input ฝั่งนี้เป็นขดประมาณหกโวลต์ตรงนี้ก็ต้องมีไฟออกมาด้วยเป็น เอ ซี นะครับนะมันก็แค่หลักการแค่เราป้อนไฟย้อนเข้าไปแค่นั้นเองนะครับอาการนี้สรุปชัดๆเลยคือหม้อแปลงช็อตนะครับ ก็คลิปนี้ก็ อย่างน้อยนะครับก็เป็นการซ่อมอธิบายวงจรต่างๆให้ดูกันซ่อมบอร์ด วงจรให้ดูกันนะครับถึงจะไม่สำเร็จนะครับแต่ก็บอร์ดเราก็ซ่อมประสบความสำเร็จแล้วนะครับบอร์ดตัวนี้นะครับ เอาไปใส่กับหม้อแปลงลูกอื่นก็ใช้งานได้สบายนะครับหม้อแปลงลูกนี้ก็ ใช้งานไม่ได้นะครับก็ หาหม้อแปลงตัวอื่นนะครับมาใส่นะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าลูกค้านะ ลูกค้าจะเอาเครื่องกลับไหมนะครับซ่อมไม่คุ้มแล้วแหละนะ ดูก่อนว่าลูกค้าจะเอาเครื่องกลับไหมหรือว่าเดี๋ยวขอซื้อซากลูกค้า ก่อนนะครับว่าเขาจะให้ไหมนะครับเพราะเสียดายวงจรนะครับซ่อมไปสดิบดีอัปเกรดอะไรให้อีกต่างหากนะครับ นะอัปเกรดอะไรให้ปรากฏว่าใช้งานไม่ได้หม้อแปลงไหม้ซะงั้นนะครับเดี๋ยวคงต้องขอซื้อซากลูกค้าเอามาทำเล่นนะครับก็ยกหม้อแปลงตัวนี้ออกเอาหม้อแปลงตัวอื่นมาใส่นะครับถามว่าผมมีหม้อแปลงไหมถ้าเอาใช้งานแบบดีๆเลยตรงๆเลยนะครับแบบตรงรุ่นมันก็ไม่มีนะครับผมไม่มีหม้อแปลงแต่ ถ้าสายช่างนะครับ สายช่างก็หาหม้อแปลงอะไรดัดแปลงใส่ก็ได้อยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับสายช่างนะแต่ถามว่าทำไมไม่ทำให้ลูกค้าคืองานที่เราทำให้ลูกค้ามันก็ต้องมีคุณภาพมีความเหมาะสม นะครับงานที่ทำให้ลูกค้าก็ต้องมีความเหมาะสมประกอบลงเคสเดิมได้เครื่องเดิมได้นะครับแต่ นะครับมันไม่มีที่จะทำอย่างนั้นได้นะครับสำหรับงานช่างแล้วผมอาจจะหาหม้อแปลง ที่ผมมีอยู่นะครับหม้อแปลงรุ่นอื่นๆที่ผมมีอยู่ก็จับมาใส่แบบยัดๆมั่วๆซั่วๆไปเอาแค่ใช้งานได้อันนั้นคือ ถ้าทำเองทำใช้เองสายช่างอันนั้นรับได้อยู่แล้วใช้งานได้แต่ถ้าทำให้ลูกค้าจะไปทำแบบนั้นก็คงจะไม่ได้นะครับก็คงต้องขอซื้อบอร์ดซื้ออะไรลูกค้านะครับ ถ้าจะให้ไปนั่งแกะอะไรคืนก็คงเสียเวลาคงไม่แกะนะครับถ้าลูกค้าอยากจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ไม่ขายต่อก็จะยกให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยไอ้ที่ซ่อมไปให้แล้วก็ให้ไปเลยนะครับ ก็เซ็งเป็ดเซ็งห่านไปเครื่องนี้นะครับซ่อมฟรี นะครับที่จริงเราพลาดเองนะครับ นะเราพลาดเองช่างพลาดเองที่ไม่ได้เช็คหม้อแปลงนะครับเพราะว่าดูจากภายนอกนะครับดูจากแค่ภายนอกนะครับมันยังสวยงามอารามแฉะอยู่เลยนะครับไม่มีรอยควันไม่มีรอยไหม้นะก็เลยไม่ได้เช็คนะครับพลาดเองพลาดตรงนี้แหละนะไปมุ่งเป้าไปที่บอร์ดอย่างเดียวซ่อมบอร์ดเสร็จหม้อแปลงดันพังโอ้เซ็งห่านเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับปิดฉากคลิปด้วยความผิดหวังเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันคนเรามันพลาดกันได้นะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ